ไหน
แต้มเหมยยังเนี่ยแต้มเท่าไหร่แล้ว
สี่สอง
ฮะสี่ต่อสองยังเสมอเสิร์ฟอีกเหรอสี่ต่อสองมันต้องต่อแล้ว โอ้นึกออกแล้วมันมาเตะกับปลาเล็กหน่อย
มันได้สัก
ปลาเล็กยกให้มันเตะเอาเตะเอาอ๋อนึกนึกนึกแล้ว เออ มันต้องอย่างนั้นเนี่ยใครก็จะไปรอมึงราคาตั้งสองแต้มแล้ว มันเป็นเสมออยู่ แต้มมันไม่ได้ปล่อยแล้ว ตอนนี้ใส่กันเต็มที่แล้ว เออ มันต้องอย่างนั้นแล้ว เมื่อไหร่มันจะได้เล่นน่ะเดี๋ยวครับป๋า
สวัสดีครับสวัสดีเหลี่ยมไหน
สวัสดีปะเตี้ย
เหลี่ยมไหนเหลี่ยมไหนเหลี่ยมไหนมีเหลี่ยมใสด้วยเหรอ
นี่ห่าว
ใครใครฝั่งนู้น
เสียเลี้ยงเลี้ยงครับเสียมันดำเกมที่แรกดีโตตีหัวใส่เขาบ้านนี้เขาบ่อยตัวขามหัวไหมขามขาใส่กัน เขาก็ขามขากัน
ผู้ใด
ยกไปใกล้เนี่ยตัวกระดีดเอาดีเดียวก็ไต
มันยากอยู่นะแต่มันใกล้เนี่ยผมดีดได้อยู่
บ่ดีแล้วก็เหยียบลงที่ก็ได้
ว่าขาขาสั่นคือตีห่าวเลยอย่างนี้
เออ
โอ้ยเขาตั้งเห็นบ่ตั้ง
โอ้ยห่าวอี
เดี๋ยวให้เขาเตะก่อน ให้มวยใหญ่เขาเตะก่อน
ก็เสือเหลืองเลย
มือไหม
เออเออ
ว่าห่าวอีแล้วขาสั่นเนาะ
พอแล้วมือ
มันนี่ได้บาทมันนี่
เด็ดพันเดียว
ดีนำไปสิบต่อสองพลิกแพ้ไหม
แทนที่จะได้สามพันบ่ได้
นำไปสิบต่อสองพลิกแพ้ไหม
มันก็เสียเงินสิครับแทนที่จะได้สามพัน
อ่า
มันขาสั้นๆมันก็ตามทรงเราแหละเราขาสั้น
มันไม่ได้ แอนถูกต้อง
ลูกเกมลูกเกมไปยงไห้ป่าลิงล้มขาม
เออ
เราไม่ได้ขามไปยง คนไม่ได้ขามตลอดเกมขามไม่ได้เข้าใจบ่
บ่ยกบ่ได้ไปลิงโลเราเปิดรับแรงขนาดนี้
เตะ
เขาไหนยกเทียบเลยบ่
บอ
ลูกเกมเหรอ
บอแมนขาสั่นเฮาก็ตามทรงเฮาละ
บ่เขายก
ขาสั่นมันเบิดแล้วแล้วมันไปบ่ได้แล้ว
เออ แกลูกเกมป่ะ
ยกได้เหยียบเองก็ทิ้นเรื่องมึงตายแน่ไอ้อ้วน
เออ เออ
ยังไม่กลัวอีกเหรอ
เออ
โอ้เหรียญลูกง่ายดีเลยเว้ยฮะที่เหรียญลูกง่ายดีแต่ว่า
เออ เออเขาเขาเตะนะ
ขาเตี้ยแรก
เอามาชมต่อนะครับ
อันที่สองต่อสอง
อืมนกให้
นุกอ่าสนธิจอมทัพไพศาลเสมอนุกให้แน่เขาเอาฝั่งพม่าต่อสามสองห้าสี่แล้ว
เอามาห้าพัน
อ่าใครจะลองล่ะ ตอนนี้เจ็ดต่อสองแล้วใช่ไหมตีอ่าเพราะว่าพม่านี่ฆ่าตายนะนุกนุกไม่เหมือนเก่านะนึกก่อนอ่ะนุกดีมากนะ
เอ้ย ปล่อยก็ออกแล้วนกเอ้ย
นุกนี่จำได้แอดมินพาไปเตะมังกรหลวงแพ้สามเซตเลย พอไปถึงสนามขานอกมาฝากคนละพันละพันนะครับ
ก็ต้องแพ้ก็ต้องแพ้นะครับ
แพ้ขาดเลย แพ้ขาดเลยสู้ สู้อ่า เดี๋ยวนะสะพานแพงอ่ะ
เจ้าวันเจ้าวันแกความเพียวไหมเนี่ย
อะไรนะ
นะออกฝั่งไหนก็ได้
พม่ากินใสๆบ่ต้องออกตัวเลยครับ อ่าเทวันจอมไพศรีอ่าพม่าตัวนี้มาจากอ่าแถวสนามสุข แถวจุฬานะครับ
ลูกเสือมันดี
เทวันถามสิ
พม่าคนนี้ที่ยืนคู่กับคนที่เสียชีวิตนะครับ อย่าไปใกล้นะ
ถามพี่แจ้เนี่ยถามกิน
เขายืนคู่กันมัน
กิน กินข้าวกินน้ำบ้างป่ะดูแต่ไลฟ์สดวันวันๆน่ะ
อ่าใคร
นี่แหละเทวันเนี่ยแหละ
เดี๋ยวไม่กิน พม่านี่ไปตรวจโควิดยัง ยืนคู่กับคนที่ อ่าที่ตายอะ
เอาเดี๋ยวมันขาสั่งเสือผู้เดียวอ่ะ
ที่ประยุทธ์อะ ตรวจแล้ว
ขาสั่งเสือผู้เดียวขาผู้เดียวเขาเอาเดี๋ยว
อ๋อตรวจแล้วครับตรวจแล้ว คนนี้ที่ยืนคู่กับประยุทธ์นะครับนี่ที่ประยุทธ์ที่ตายนะครับ
เออแต่ขาสั่งเสือผู้เดียวขาผู้เดียวเขาเอาเดี๋ยวเขาจงกันสมบัติ
ที่เป็นโควิดนะครับ ลูกทำก็คือลูกเหยียบลูกถนัดครับ สวนหัวไม่ได้นะจังหวะแรก นุกสารคามนะครับ ฉายานุกสารคาม นุกกำนันแมนสมัยก่อนเนื้อเดี่ยวดีนะครับ เดี่ยวดีมากนะครับ หลังจากรถไปรถไปคว่ำมานะครับ ก็เลยไม่เหมือนเดิม ขาแข้งก็ไม่ค่อยดี สมัยก่อนนี่ต้องบอกว่าดีดีมาก อยู่ในบ้านนี่อย่าไปยุ่งนะครับ อยู่สนามเอกชัย
ชอบมากเลย
เอกชัยสมัยก่อนอย่าไปยุ่ง เตะกลางคืนนี้อย่าไปยุ่ง วันนั้นพาออกไปเตะกลางวันสนามมังกรหลวงเหลือแต่เกิบนะครับแพ้ไปสองสามเซตรวดเลยสามเซตรวดเลยเดี่ยว สู้ใครไม่ได้เลยก่อนลงราคาอยู่ฝั่งนุกหมดเลย แพ้แพ้อะไรนะไอตัวอะไรนะ คือสู้ใครไม่ได้เลยเป็นมังกรหลวง ก่อนลงสนามนุกเดินเขามาฝากไอ้นุกคนละพันละพันเต็มสนามเลย พอเตะไปสู้ไม่ได้เลย
คู่งูดินกับเสียบอลเตะมัน
เขาขายาวเขาเห็นง่ายๆละเขาขา
ยังยัง
เตะงูดินกับคู่นี้แหละขาเตี้ยกับไปขา
สั่นเขาต้องโดด
เทวันจอมไม่สีลุงแจ้
เตี้ยกับ
เอาไปป๋าเตี้ยไก่แจ้เขาต่อสองหนึ่ง
ลุงชา หัวเปียกยังครับอ่า
ยังยังยัง
ยังครับ ลุงแก้บวกแล้ววันนี้บวกนิดหน่อยแล้วได้
มันไม่มีเขียวแล้วมันจะข้ามอะไร
ได้มาหกหกร้อยเจ็ดร้อยได้ค่าเบียร์หกเจ็ดร้อยแล้ววันนี้
ไม่
เมื่อวานเสียสองพันวันนี้ลงเตะเองกับป๋าเตี้ยได้มาประมาณพันกว่าเซตละพันร้อยเซตหนึ่งอ่าเสียงบอกนะ
ตายแล้ว
โอ้
โอ้ย
ลูกเสิร์ฟ
ไอ้ลูกเอ้ยมึงตายแล้ว
นาวินครับลูกนี้
หลงบ้านเลขที่แล้วมึงอ่ะ
อ๋อลูกเสิร์ฟพม่า
ลูกเสิร์ฟนาวินนะครับนี่ครับ
พม่านี่เป็นชาวมอญนะครับ
ก๊อปปี้มาเลยนะเนี่ย
เป็นชาวมอญกำเนิดชาวมอญ
ไอ้แบงค์
ลูกเดียวเกมนะครับขึ้นแท่นเรียบร้อยนะครับ
เบอร์หนึ่งในเวทนี้เลย
มอนนี่มอนนี่
ไอ้แบงค์มือเดียวไหมเนี่ย
ดูนาบินนะนาบิน
นกต้องขอแก้
ตายแล้วมอนนี่ผมมาแบบมอนนี่
นาบินหมุนหมุนลูกแล้วก็เตะแล้วก็แท็บเนี่ย
โอ้เสิร์ฟแรงมากครับดูครับ
ไปแล้วเข้าปากกล้วยไปแล้ว
นกขาไม่ค่อยดีครับ นกขาไม่ค่อยดี
ใครไม่เคยดูเนี่ยดูดิ ลูกเสิร์ฟนาบิน
เอาลูกเสิร์ฟพม่าไม่อยู่นกบอกขอแก้ แก้ต้องแก้นะครับแผล
ใครผู้ใดเซลวะ
นก
ปีศาจกระชาก
จำบ้านเลขที่บ่ได้เลยบ่ลูก
เฮ้ยใส่หัว นกไม่แก้เหรออ่า นกใส่หัวนกนกเตะแพ้ไปก่อน นกเดี๋ยวค่อยแก้วันเดี๋ยวค่อยแก้แมตช์หลังเตะเยอะเลย
เกมใหม่แล้ว นะ
เออ
แต่ก็ผมนำสิบต่อสองนะเขาธรรมดาเขาต้องยกเลิกเตะกันเกมใหม่แล้ว
เออ
มันจะมาเฮือนหาอะไรสอง
เออ
อ้าวทำไมอ่ะ
แต่ก็พี่ชนะใช่ไหม
ก็เขาเห็นขาสั้นเขาบอกวิ่งไม่ทันเดี๋ยวแล้วก็หมดมันก็ตามตรง
ก็พี่ชนะ แก้ว
ผมไม่ชอบนิสัยมัน
แต่ก็พี่ชนะมาขอแก้เขา
เออ
แล้วไม่ให้เขาแก้
เออ
แล้วเสร็จสิ
ตายเลย อะไรวะ โอ้ย
ยัง
ทีเดีเขาจะเข้าใหม่แล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวตัดคลิปก่อนสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ